ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการปาฐกถาธรรม วันนี้เสนอเรื่องใจที่ฝึกได้เป็นสุข โดยพระครูศรีวิรุฬหกิจ วัดอมรคีรี กรุงเทพมหานคร
ขอถวายความนอบน้อมบูชา ต่อพระรัตนตรัย อันเป็นที่เคารพบูชาสูงสุด ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอความเจริญสุขและความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ อาตมภาพ จะได้น้อมนำ พระสัทธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาฝากแก่ญาติโยมเพื่อเป็นเครื่องเจริญธรรมเจริญใจ เจริญกำลังแห่งสติปัญญา และความรู้ความเข้าใจ ที่จะเป็นเครื่องดำรงตน ให้ดำรงอยู่ อย่างเป็นปกติสุข และเพื่อการสร้างกุศลความดีงาม อันเป็นเหตุให้ถึงความพ้นทุกข์เข้าถึงสุคติและมรรคผลนิพพานสืบไป ทางรายการปาฐกถาธรรม ของทางสถานีวิทยุ กระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ตามสมควรแก่เวลา ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าของเรานั้น ได้ตรัสสอนให้เรานั้นเป็นผู้ที่รักษาใจของเรานั้น ให้เป็นผู้ฝึกฝนจิตใจของเรานั้น ให้มีความสงบให้มีความสุขให้มีความเบิกบานผ่องใส ดังคำว่าพุทโธ หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตใจที่รู้เข้าใจตามสัจธรรมความเป็นจริง และจิตใจที่ ตื่นก็หมายถึงว่ามีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ รู้สึกมีความ ตื่นตัวอยู่เสมอ ด้วยความไม่ประมาท ในการที่จะดำเนินชีวิตไม่ประมาทในบุญกุศลไม่ประมาทในศีลธรรมไม่ประมาทในความตาย ก็เป็นสิ่งที่ อยู่ในความหมายที่ว่า ผู้ตื่นตัวอยู่เสมอไม่ประมาท และผู้เบิกบานก็คือผู้มีจิตใจที่สงบ หมดจดผ่องใสจิตใจเบิกบาน ดังนั้น พระพุทธองค์จึงได้ตรัสให้เรานั้นเป็นผู้ฝึกใจดังพุทธภาษิตที่ว่า จิตตังทันตังสุขาวหังผู้ฝึกจิตดีแล้วนำสุขมาให้ ญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายจะเห็นได้ว่า ทำไมพระพุทธเจ้าต้องสอนให้เรานั้นฝึกจิตฝึกใจของเราทั้งหลาย เพราะว่าเราท่านทั้งหลายจะทุกข์ก็ทุกข์เริ่มต้นที่ใจจะสุขก็สุขเริ่มต้นที่ใจ ดังนั้น เราจะทุกข์ พุทธองค์ก็ตรัสว่าจะทุกข์ได้ก็เพราะกิเลส และตัณหาของตน จะสุขได้ก็เพราะกิเลสและตัณหาของตนนะ ที่สุขได้ เพราะกิเลสตัณหานั้น ลดน้อยลงและดับไป ที่ทุกข์ต่อไป ก็เพราะกิเลสและตัณหาของเรานั้นมากขึ้น ก็ทุกข์ต่อไป ทีนี้แล้วใครเล่า จะเป็นผู้ที่ ทำให้เราสุขหรือเราทุกข์ คนอื่นหรือ สิ่งต่างๆรอบตัวหรือธรรมชาติสังคม โลกนี้หรือว่าอะไรที่เป็นเหตุให้เราเป็นทุกข์หรือเป็นสุข แท้ที่จริงแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า ใจของเรานี่แหละ ตัวเราที่ประกอบด้วยจิต และใจหมายถึงรูปและนามนั้น เป็น สิ่งที่จะต้องทำให้เรานั้นมีความทุกข์หรือมีความสุขก็ได้ โดยเฉพาะ หลักๆแล้ว จิตใจนั้นเป็นเรื่องที่จะทำให้เรานั้น มีความสุข และมีความทุกข์ เราจะพ้นทุกข์ได้หรือจะเพิ่มทุกข์ได้ก็อยู่ที่ใจ จะมีสุขได้ มากขึ้นหรือมีสุขน้อยลงก็อยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้น พุทธองค์จึงได้ตรัส พุทธภาษิตสนับสนุนไว้ว่า หากว่า บุคคลเรานั้นมีใจเป็นนายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุด ทุกอย่างสำเร็จอยู่ด้วยใจ จะกล่าวก็ดีจะพูดก็ดี จะคิดอะไรก็ตามเนี่ย หากว่ามีใจที่ประกอบด้วยกุศลความดีงามแล้ว ประกอบด้วยสุจริตดีแล้ว ย่อม นำสุขมาให้เพราะฉะนั้น ญาติโยมจะเห็นว่า ใจจึงเป็นสิ่งที่ จะนำทุกข์หรือนำสุขมาให้ก็ได้ ดังนั้น พระพุทธองค์จึงสอนให้เรานั้นได้รู้จักฝึกจิตฝึกใจ คราวนี้ว่าเหตุที่จะทำให้ใจทุกข์หรือใจสุขได้ ด้วยกิเลสและตัณหาอย่างไร ญาติโยมจะเห็นว่า เมื่อใดก็ตามที่ใจของเรานั้น ประกอบด้วยความโลภ ความโกรธและความหลง ความ อยาก ต่างๆที่เป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่ ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ใจเรานั้นเป็นทุกข์เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราโลภ จนเกินตัวนะ แสวงหาด้วยความโลภเนี่ยมันเหนื่อย มันต้องใช้แรงกายมันต้องใช้ความพยายาม จะต้องใช้ สิ่งที่เรียกว่า อำนาจ ในการที่จะมา ช่วยให้เรานั้นได้สิ่งที่เราต้องการปรารถนามาให้ได้ ตราบใดที่ยังไม่ได้ตามที่ต้องการปรารถนานี่ ก็จะเป็นทุกข์ ร้อนรุ่มหัวอกหัวใจอยู่ตลอดเวลากินไม่ได้นอนไม่หลับ ใครที่มาขัดมาขวางก็กลายเป็นศัตรูไปหมดแม้ว่า คนคนนั้นจะเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยาเป็นลูกเป็นหลานก็ตาม จะกลายเป็นศัตรูไปหมดบุญคุณทั้งหลายที่เคยมีมาต่อกันนั้นก็ไม่มีผลแล้ว เพราะมาขัดขวางสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ศีลธรรมจรรยาทั้งหลายก็จะหายไป ไม่สามารถที่จะ มาทัดทานความอยากได้เหล่านั้น เพราะความโลภ ดังนั้นจึงก่อให้เกิดทุกข์ความโกรธก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นเรื่องที่ติดพันต่อเนื่องจากความโลภก็ดีไม่ได้ตามที่ตนต้องการปรารถนาก็ผูกโกรธผูกเวรจองเวรจองกรรมอาฆาตพยาบาท การที่จะโกรธเนี่ยโยมสังเกตเถอะเวลาใครมา เอาเปรียบเรา มาหลอกเรามาโกงเรา หรือมาด่าเรา มาทำร้ายเราเนี่ยแล้วโกรธไปกี่วันญาติโยม นะโกรธไปหลายวัน นะหนึ่งความโกรธเนี่ย นอกจากนั้น ก็ยังมีความน้อยใจ นะความน้อยใจความเสียใจความเศร้าใจ ก็ติดพันกันไปในเรื่องเหล่านี้ ถ้าเรารู้สึกผิดแล้วก็จะเสียใจ ถ้าเราไม่ได้ดังใจเราก็รู้สึกน้อยใจ รู้สึกโกรธนะรู้สึกหงุดหงิด ความโกรธเคืองเหล่านี้เนี่ย มันพร้อมที่จะเข้าไปทำลายล้างพร้อมที่จะเข้าไปห้ำหั่นประทุษร้ายด้วยโทสะอันรุนแรง โยมสังเกตเห็นว่า ยุคสมัยเนี่ยคนขับรถ นะบีบแตรใส่กันก็ชักปืนไล่ยิงกันแล้วเห็นไหม นั่นแหละด้วยความโกรธนะ นอกจากนั้นใครมาด่ามาว่าก็ออกไปท้าตีท้าต่อยและชักปืนยิงขึ้นฟ้าแล้วนั่นแหละก็คือความโกรธ เราจะบอกว่าบันดาลโทสะอย่างไรก็ตามก็คือความโกรธ นะรู้เท่าไม่ถึงการก็ตามก็คือความโกรธ นะจะเป็นเหตุสุดวิสัยอย่างไรก็ตามก็คือความโกรธ ก็เป็นทุกข์โยมโกรธแค้นเป็นทุกข์นอนกัดฟันกอดกอด ก็เป็นทุกข์ นอนไม่หลับมาหลายคืนก็ด้วยความทุกข์ ความเครียดความแค้นบางคนจนเป็นโรคไมเกรนบางคนก็ เป็นโรคมะเร็งบางคนก็เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบสมองแตก บางคนก็เรียกว่า ความเครียดลงไตก็มีโยมท่านหนึ่งบอกว่า เนี่ยจะต้องฟอกไต จะต้องฟอกไตละไม่รู้ว่า มาจากสาเหตุอะไรหมอก็ถามไถ่แล้วว่าเอ๊ะ กินเค็มไหมเหล้าบุหรี่สูบไหมกินดื่มไหมก็ไม่มีนะกินอาหารจืดมาตลอดออกกำลังกาย แต่กลายเป็นว่าถามไปถามมามีความเครียด เป็นคนที่ คิดทุกเรื่องเก็บมาคิดทุกเรื่อง นะปล่อยวางไม่ค่อยได้นะใครว่าอะไรหน่อยรู้เรื่องอะไรหน่อยก็ขี้หงุดหงิดขี้น้อยใจขี้โมโหนะแล้วก็เก็บมาคิดอยู่ทุกเรื่องปล่อยวางไม่ค่อยได้ หมอก็เลยสันนิษฐานว่าอ๋อน่าจะเป็นเรื่องนี้ความเครียด เพราะมีงานวิจัยต่างประเทศก็บอกว่า เมื่อเกิดความเครียดความโกรธเนี่ยร่างกายจะหลั่งสารที่เป็นพิษต่อร่างกาย แล้วไตก็จะต้องทำหน้าที่ขับสารพิษเนี่ยที่ร่างกายเราหลั่งออกมาเองเนี่ย นะออกไปด้วยใช้เวลานานนะแต่ละครั้งเนี่ย ตั้งหลายชั่วโมงถึงจะหมดและนี่ถ้าบ่อยล่ะถ้าเครียดบ่อยโกรธบ่อยล่ะมันจะใช้ พลังงาน ของไตที่จะทำหน้าที่ขับ มากน้อยแค่ไหนนานเท่าไหร่ญาติโยม นะหมอก็เลยบอกว่าโอ้ต้องลดความเครียดนะต้องลดความเครียดอันนี้เท็จจริงก็เป็นเรื่องที่ท่านพูดมาแต่มาก็พูดไป ก็นี่แหละ ความเครียดทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เพราะนั้นเครียดที่ไหนล่ะโยมเครียดที่ใจ นะโลภ ก็มาจากใจ นะโลภก็มาจากใจ ก็ปรารถนาที่จะได้ของบุคคลอื่นมาเป็นของตนเนี่ย ก็มาจากใจ นะ นอกจากนั้น ความหลงนะความหลงเนี่ย เป็นเหตุที่ทำให้ พื้นที่ความทุกข์มากขึ้น พื้นที่ใจที่จะมีความสุขลดน้อยลง นะเรามักจะหลงแล้วก็ นำไปสู่ความโกรธ บางคนหลงในความสำเร็จของตนเองบางคนหลงในความรู้บางคนหลงในอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์บางคนก็หลง ในวาสนาทรัพย์สินเงินทองฐานะความเป็นอยู่บางท่านบางคนก็หลงในรูปลักษณ์ บางคนบางท่านก็หลงในวัตถุสิ่งของบางคนบางท่านก็หลงในทรัพย์สินเงินตรา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นความลุ่มหลง หลงแล้วทำให้เรานั้น จะไม่รู้สึกตัวมักจะถูกครอบงำด้วยมายาสมมุติเหล่านี้ จนเราลืมไปว่าโอ้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ไม่เกิน100 ปีก็ตายแล้ว เราลืมไปว่าตายไปแล้วเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยไม่ได้ มาแต่ตัวก็ไปแต่ตัวร่างกายเนื้อหนังมังสายังเอาไปไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว นะแล้วอะไรมันจะติดตัวไปได้แล้วจะหนีพญามัจจุราชหนีความตายไปได้ไหมกลายเป็นคนประมาทเมื่อไหร่ก็ตามที่หลงก็กลายเป็นผู้ประมาททันที พอหลงเช่นนี้แล้วเนี่ย จนในที่สุดก็มักจะหลงในทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนของเรา คิดว่าเรามีความรู้มากคิดว่าเรามีอำนาจมากคิดว่าเรา ถูกทุกเรื่อง ก็ไม่มีการที่จะยอมกันไม่มีการที่จะ ปรับเข้าหากันถอยกันคนละก้าวไม่มีการที่จะเรียกว่า ลดลาวาศอก ไม่มีการที่จะรู้จักปล่อยวางได้เลยเพราะทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนนี้หลงเพราะโมหะเข้ามาครอบงำ นะ สามีว่าผิดหูหน่อยก็โกรธแล้วนะไม่พูดกับสามีแล้วหลายวันภรรยานะพูดผิดหูหน่อยก็โกรธภรรยาแล้วหาว่าภรรยาอย่างโน้นอย่างนี้นี่ก็เรียกว่า ความหลงหลงในความเป็นตัวเป็นตน ลูกเต้าเหล่าหลานนะพูดไม่เข้าหูหรือไม่ทำตามที่ใจต้องการปรารถนาก็โกรธแล้วน้อยใจแล้วงอนแล้ว ก็ทำให้จิตใจนี่เศร้าหมองเป็นทุกข์นะเป็นทุกข์นี่ก็เพราะหลง นะเพราะหลงเหมือนกันลูกเต้าเหล่าหลานก็เหมือนกันบางครั้งบางทีแล้วก็หลงยุคสมัยนะหลงวัตถุนิยมนะหลงจนเรียกว่าลืมที่จะเคารพนับถือพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ลืมไปว่าเราจะต้องดูแลอุปถัมภ์บำรุงช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ลืมที่จะเอาใจใส่พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ นี่เรียกว่า เราก็หลงนะหลงจนลืมหน้าที่ นะหลงจนลืมหน้าที่เพราะฉะนั้นความหลง ก็ทำให้เกิดความทุกข์ใจมันก็ทุกข์นะใจพอถูกครอบงำแล้วด้วยความหลงเนี่ย นะทีแรกก็คงจะไม่รู้สึกเพราะมันหลงไปแล้ว นะหลงไปแล้ว นะบางคนหลงเนี่ย ก็ถึงขั้นที่ด่าพ่อด่าแม่นะ อย่างรุนแรงและในที่สุด พอเราได้สติรู้สึกตัวขึ้นมาภายหลัง เราก็กลับมารู้สึกผิดนี่ เรากลับมารู้สึกผิดในใจของเราว่าโอ้เราได้ทำผิดไปแล้วเราไม่น่าเลย ก็มานั่งเสียใจเป็นทุกข์ตำหนิตัวเองอยู่ เป็นทุกข์กัดกุ้มอยู่เป็นเวลานาน ญาติโยมหลายท่านเป็นอย่างนั้นถ้าทั้งที่ท่านก็มีชีวิตอยู่เราก็ ไม่มีหน้าที่จะกลับไปหรือไปขอโทษท่าน นะไม่มีหน้าที่จะไปขอโทษท่าน ก็เรียกว่า ปรารถนาที่จะทำเหมือนกัน แต่หาโอกาสยังไม่ได้ไม่กล้านะไม่กล้า อันนี้ก็ต้องขอบอกว่าเราต้องกล้าที่จะทำในความดีตรงนี้นะไปขอโทษขออภัยท่านท่านก็จะได้อโหสิกรรมให้ ชีวิตก็จะหมดสิ้นก็เรียกว่า กรรมอันหนักที่เรากระทำต่อพ่อต่อแม่ผู้มีพระคุณ เราก็จะไม่ต้องรู้สึกผิดไปจนตาย นะถ้าหากว่า เราไม่รีบทำก็จะกลายเป็นว่าเราจะรู้สึกผิด ถ้าหากท่านไม่อยู่แล้ว ท่านได้จากเราไปแล้วล่ะเราจะได้โอกาสจากตรงไหนแต่ว่าถ้าไม่มีโอกาสนั้นแล้วท่านจากเราไปแล้ว ในทางพุทธศาสนาท่านก็บอกว่าเราสามารถที่จะขออโหสิกรรมต่อหน้ารูปต่อหน้าที่ฝังศพต่อหน้าอัฐิก็ยังถือว่าใช้ได้นะเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมติดตัวเราไปนี่ก็ด้วยอะไรด้วยอำนาจของโมหะที่ครอบงำที่เรานั้น ได้ นะถูกครอบงำใจด้วยทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนก็กลายเป็นผู้มีมานะใหญ่โตอหังการที่จะกระทำการราวี นะ เรียกว่าทำร้ายทั้งจิตใจทำร้ายทั้งร่างกายบุคคลอื่นได้ด้วยความหลงแล้วเราก็เป็นทุกข์แล้วเราก็มาเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น หลงผิด นะความหลงผิดท่านก็พูดกันอยู่ว่าเมื่อใดที่หลงผิดคิดจนตัวตาย เพราะว่า เราต้อง มานั่งทุกข์ภายหลัง ดังนั้นญาติโยมจะเห็นว่าโมหะคือความหลง ก็เป็นเหตุให้ใจนั้นทุกข์เหมือนกัน ดังนั้น ทางออกญาติโยม นะทางออกก็คือว่า นี่แหละ เรานั้นต้องมาฝึกจิตฝึกใจ นะฝึกใจของเรานั้น ให้ รู้จัก ว่าใจของเราเนี่ยจะถูกครอบงำด้วยความโลภ เมื่อไหร่และเป็นอย่างไรถูกครอบงำด้วยความโกรธเมื่อไหร่และเป็นอย่างไร ถูกครอบงำด้วยความหลงเมื่อไหร่และมันเป็นอย่างไร เมื่อเรารู้สึกตัวอย่างนี้แล้ว ญาติโยมท่านสาธุชนก็จะเห็น นะก็เรียกว่าได้เหตุแห่งทุกข์ที่มันคืบคลานเข้ามาครอบงำใจของเรา นี่คือการค่อยๆสังเกตการฝึกก็คือเริ่มต้นจากการมีสติและสังเกต ว่าขณะไหนที่ใจของเรากำลังเกิดความโลภ มันเริ่มที่จะอยากแล้ว มันอยากเกินตัวไหม ความอยากของเราเนี่ยมันถูกต้องตามศีลธรรมไหมถูกต้องตามกฎหมายไหมแล้วมันเป็นสิ่งที่ก่อให้เราต้องเป็นทุกข์ไหมเนี่ยถ้าอยากของเราที่มัน เป็นอกุศลเช่นนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นความอยากที่ไม่ใช่ฉันทะแล้ว มันเป็นความอยากที่เป็นตัณหาจนในที่สุด เราก็แสวงหาเกินตัวเมื่อแสวงหาเกินตัวเราต้องเดือดร้อน ต้องเป็นหนี้เป็นสินบางคนบางท่านต้องไปทำอาชีพที่ทุจริตต้องไปคอร์รัปชัน ต้องไปทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายก็ในที่สุดก็ติดคุกติดตารางในที่สุดก็ เรียกว่าเสียผู้เสียคนนะ บางท่านบางคนเนี่ยก็เรียกว่าต้องไป ติดพนันนะยิ่งสมัยนี้พนันออนไลน์เนี่ยโอ้โหหลากหลายเหลือเกินคนติดพนันกันงอมแงมผ่านออนไลน์ต้องเป็นหนี้นอกระบบนี่ก็เยอะแยะ ด้วยความหลงนะ แต่มีความต้องการที่มีความโลภเป็นจุดเริ่มต้นว่า เพราะว่าเราต้องการแสวงหาเกินตัวนั่นเป็นความโลภพอมันเริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างนี้ต้องตั้งสติแล้วค่อยๆถอย ละความโลภในทีละนิดว่า เรานั้น มีเงินทองเท่าไหร่จะต้องใช้จ่ายอย่างไรเพียงแค่ไหน ไม่ให้มันเกิน รายรับ ให้พอดีกับรายรับหรือให้น้อยกว่า รายจ่ายต้องน้อยกว่ารายรับมันถึงจะมีเงินไว้เหลือเก็บถ้าเมื่อใดรายจ่ายที่มันมากกว่ารายรับเมื่อนั้นเป็นหนี้ทันทีนี่แหละญาติโยม เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นว่า ความต้องการปรารถนาเนี่ยต้องพอดีการแสวงหาความต้องการที่เป็นฉันทะต้องพอดีก็ท่านเรียกว่า ตามสิ่งที่เรา สามารถแสวงหามาได้ตามกำลังของเราที่สามารถแบกรับหามาได้ตามสติปัญญาหรือความเหมาะสมที่เรานั้น สามารถ จะนำ ทรัพย์เหล่านั้น มาเลี้ยงตัวเองได้พอสมควรแก่กำลังของตนเองนะเพราะดังนั้นก็เรียกว่านี่คือเป็นไปตามฉันทะ ต้องการที่เป็นฉันทะเป็นกุศล แต่ว่าถ้ามันเกิน พอดีเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละมันเป็นความโลภและยิ่งจะไปเจือปนกับ บาปอกุศลยิ่งจะไปเจือปนกับความผิดกฎหมายเมื่อนั้นแหละก็เรียกว่าเป็นเหตุ ที่ ความโลภที่ร้ายแรงเริ่มคืบคลานก็มาครอบงำใจของเราเราต้องสลัดจิตใจของเราออก เมื่อเราสลัดได้แล้วพื้นที่ของความโลภ มันลดน้อยลง ใจที่จะเป็นสุขก็มากขึ้นนะเราไม่ต้องมานั่งกัดกุ้มไม่ต้องมานั่งทุกข์ นะความโกรธก็เช่นเดียวกันเราต้องมีสติและสังเกตว่าเราเริ่มโกรธ บ่อยไหมมากไหมเริ่มหงุดหงิดเริ่มน้อยใจ นะเริ่มเสียใจเริ่มเศร้าใจเนี่ย มันเริ่มตอนไหนเริ่มอย่างไร อาการมันเป็นยังไงนี่ต้องสังเกตตัวเองให้ได้เมื่อสังเกตตัวเองได้แล้ว เราก็จะรู้สาเหตุว่าอ๋อใจของเราไปยึดติดกับอะไรอย่าไปเพ่งโทษที่เป็นเรื่องที่บุคคลอื่นมาทำให้เราเป็นนะโยมนะ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ไปเพ่งโทษภายนอก พระพุทธเจ้าให้เพ่งมาที่ใจของเราเนี่ย ว่าอุปทานที่ใจของเราเนี่ยมันไปยึดมั่นอะไรยกตัวอย่างที่เราโกรธ บางครั้งบางทีนะคนมาด่าเรา เนี่ยเราโกรธ ว่าเขามาด่าเรา เราจะเพ่งโทษว่าก็เพราะเขามาด่าเราถึงโกรธ อย่างนี้ ไม่ถูกตามที่พระพุทธเจ้าตรัสบอก ที่จะให้ถูก เราต้องเพ่งมาที่ใจของเราว่าเอ๊ะ ใจของเราทำไมถึงโกรธได้นะ เพราะใจมันไป ถูกครอบงำด้วยอะไรด้วยทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนตรงไหนเราไปยึดมั่นกับอะไรทำไมเราถึงโกรธ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้เพราะเรานั้น ยึดมั่นในความเป็นตัวเป็นตนว่าโอ้ฉันเนี่ยมีความรู้นะฉันเนี่ยมีหน้ามีตานะ ฉันจะถูกว่าถูกด่าถูกนินทาไม่ได้ นี่แหละ เพราะไปยึดติดในความเป็นตัวเป็นตนเราก็ต้องเข้าใจตามสัจธรรม ให้ได้ว่าโอ้เพราะว่า คนเรานั้นจะหลีกลี้จากคำด่าคำนินทาไม่ได้เราเป็นสามัญชนปุถุชนธรรมดาเนี่ยจะหนีพ้นคำด่าคำนินทาได้อย่างไร แม้พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดก็ยังถูกด่าถูกว่าเพราะฉะนั้นช่างมันเถอะนะ อย่าไปคิดมากมันเลยเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ช่างมันมันเหนื่อยเมื่อไหร่มันก็หยุดเนี่ย ก็เรียกว่าเราระงับความโกรธได้แล้วนะเสียใจน้อยใจก็เหมือนกันเนี่ยให้สังเกตเข้ามาที่ตนเองของเรา ความหลงก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยญาติโยม สาธุชนทั้งหลายอาตมาก็ได้นำวิธีของการฝึกใจเพื่อให้ใจของเราเป็นอิสระ เมื่อใจของเราเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำแล้วพื้นที่ของความทุกข์มันลดน้อยลงพื้นที่ของความสุขของใจเบิกบานของใจ สงบร่มเย็นของใจก็จะมากขึ้นแต่ถ้าเราปล่อยให้เป็นไปเราก็จะทุกข์ต่อไปเราก็ตกนรกทั้งเป็นในชาตินี้ต่อไปชาติหน้าก็ตกนรกอีกแหละ เพราะ เป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้น กระทำในสิ่ง ที่เรียกว่าเป็นอกุศล โลภก็มากขึ้นโกรธก็มากขึ้นเมื่อโกรธมากขึ้นก็ก่อเวรมากขึ้นสร้างบาปกรรมมากขึ้นไม่รู้จักจบจักสิ้นยิ่งหลง ก็เรียกว่าทำให้กระทำสิ่งที่เป็นอกุศลได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตกนรกหมกไหม้นานขึ้นเวียนว่ายตายเกิดนานขึ้น ต้องเผชิญกับความทุกข์อกทุกข์ใจนานขึ้นไม่รู้จักที่จะจบสิ้นสักทีสิ้นกัปสิ้นกัลป์นู่นแหละ ดังนั้นใครจะทำให้ตนพ้นจาก ความทุกข์ในวัฏสงสารได้ก็ตัวเราเริ่มจากที่ไหนก็เริ่มจากการนี่แหละฝึกจิตฝึกใจสังเกตจิตใจของเราเพราะฉะนั้น ตามที่พุทธองค์ตรัสว่าผู้ฝึกจิตดีแล้วเนี่ยนำความสุขมาให้เรานี่แหละต้องเป็นผู้ฝึกและเป็นผู้นำสุขมาให้ตนเองถ้าเรารักตนเองเป็นก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิด ในปาฐกถาธรรมในวันนี้ตามสมควรแก่เวลาในท้ายที่สุดนี้ขอญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่านได้มีความสุขความเจริญทั้งในชีวิตและหน้าที่การงานมีความแคล้วคลาดปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บภัยพิบัติทั้งหลายและขอจงมีจิตใจที่ประกอบด้วยบุญกุศลกิริยาช่วยเหลือเอื้อเฟื้อดูแลซึ่งกันและกันทั้งตัวเองทั้งครอบครัวทั้งสังคมผู้คนใครได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนก็เอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อให้ประเทศชาติของเรามีความสงบ ร่มเย็นเป็นสุขและขอให้กำลังใจแก่ญาติโยมผู้ประสบภัยทั้งหลายทั้งภัยโควิด ทั้งภัยธรรมชาติทุกท่านทุกคนนั้นขอให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ได้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยึดมั่นในทานศีลภาวนาตามหลักในทางพุทธศาสนายิ่งขึ้นไปและจงสมความปรารถนาจงทุกประการทุกท่านทุกคนด้วยเทอญขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง ใจที่ฝึกได้เป็นสุข โดยพระครูศรีวิรุฬหกิจ วัดอมรคีรี กรุงเทพมหานคร